มาฟังเสียงสาวคำพ้องกันจ้ะสาวเสียงพิน แหบมหาเสน่ห์ ไม่อย่างอยาก ทางคุณก็เอิ่นไวๆอยู่จ้ะหันบ่มีเสียงจ้ะพี่ยายคำแพง คุณ เอิ่น ขอ เอิ่น เทิงหวัดดีเทิงอาปากเอิ่นเทิงมือควัก ขอน้ำพระควาน จม แหบสาวแหบมหาเสน่ห์จ้าสาวแหบมหาเสน่ห์ทักทายจ้า อยากเอ้ย ฮะอยากเอ้ยอยาก อยากเอ้ยอยากเอ้ย สาวอยากเพิ่นมีความ อยากค่ะเพิ่นเพิ่นขออัน เพิ่นขอหญ้านำพอควานทางเชือกตัวทางเพิ่น เพิ่นขอเขา อืม ห้องขอเขาจ้ะ เห็นพอควานเอาหญ้ามาเห็นผู้ใดมากก็ขอมืด เขาบ่ทันได้เอามาให้เขากำลังเอาหญ้าลงอยู่ เอิ้นขอเขาไว้ไว้ สาวหญ้าเขา เสียงกับโตเพิ่นสมกันคัก หันแม่นคนก็คือสิล่ำม่วนอยู่ แหบมหาเสน่ห์ อาปากถ่าเขาคือคัก สาวหยักของเฮา <laughs> สาวลมสาวแรง <laughs> ยังแต่เสียงดังขึ้นดังขึ้นเพราะว่าหนังกับเพิ่นกับบ่ทันได้แล้วจ้ะ จมคาถาล่ะ นี่จ้ะ ผู้ใดมาต้องผ่านมาต้องได้เอาให้นางละจ้ะ ผู้ใดผ่านมาต้องได้เอาให้นางนางเอิญทักสุกคนจ้ะ เขาควานเอาให้ละ เอาจ้ะ เพิ่น เอามาให้ของเพิ่นเชือกนี่น้ำจ้ะอันนี้ เชือกของเพิ่นจ้ะ พอข้อนี่กับเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานน้ำจ้ะ ไปเฮ็ดงานอยู่ไกลเพิ่นก็ จ้างเขาเบิ่งย้อนหญ้าให้มื้อละห้าสิบบาทนี่บ่จ้ะ จ้างเขาเบิ่งให้ยามมื้อแลงเพิ่นก็มาแต่เฮ็ดงานเพิ่นก็สิเอาหญ้ามาเกี่ยวหญ้ามาพร้อมจ้ะ ก็เอามาแบ่งให้ พ่อลูกอ่อนจ้ะ ลูกกำลังน้อยๆอยู่ เมียก็เลี้ยงลูกจ้ะมาเบิ่งสร้างบ่ได้เลยต้องให้คนอื่นเบิ่งให้ยามเว้นจ้ะ พุ่น เพิ่นได้กินแล้วเพิ่นก็เงียบ สาวยักษ์ของเราสาวยักษ์เสียงแหบมหาเสน่ห์ กินแซ่บหลาย ไผย่างผ่านต้องได้โยนให้ล่ะจ้ะต้องได้เอาหญ้าให้เพิ่น แล้วท่านเพิ่น เอิ้นอยู่หั่นล่ะ เอิ้นจนคนคนผ่านใจอ่อนน่ะจ้ะ